ชงอยู่บ้าน นาเขาอยู่ทางพี่ไปชงอยู่บ้าน
ยายทางไหน
ฮู้จักอยู่บ่นาน่ะ
มาชวนพ่อกับแม่บ่
เฮาไปบ่รู้จักหน้า
ชวนพ่อกับแม่ไปบ่
อืม
แม่น
อืม
เดี๋ยวไปจักแนว
บ่แต่ว่าตอนแม่เรา
เอ้ ยากเวียกบ่แม่อืม
ให้ ยักเวียกอยู่บ่ซะ
บ่ได้ยากเลยยากนะให้พอจะเด้
เออยันว่าเนาะ
<laughs>
ให้ถ้าพ่อไปส่งแล้วพ่อก็มาอยู่เฮือนหั่นบ่
อืม
อ๋อน้าข้อยอยู่แถวชิโนฮู้อยู่บ่ชิโนน่ะ
ฮูแต่ชโนนาก็
อ่า
ก็ฮู้นะชโนรุ่นนาจะอยู่ทางไหนเนาะ
เมื่อชิโนจักเยอะเนาะ อืม
นาจะไปทางไหนทางไหนแค่สิฮู้เนาะ
เออถ้าแม่เพิ่นยังบ่เคยได้มาเนาะบ่จิตเนาะ
เออ
ยังเลยเนาะ ยังเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยบ่เคยเห็น
เฮ้ยนาเฮ้ย เคยไปเคยนะแม่
เนาะยังเนาะปีนี้แหละปีแรกนี่แหละเนาะแหกมานเข้าเต็มเล้าปีนี้วะ
อืม
เนาะ
เฮ็ดเขางามใช่ติ
เอ้า แหกเขางามอะมือเดียวกันเลยเนาะ
<laughs> เขาหวานเนี่ยจังเขาแหละ
เขาหวานละ
ถ้ามาโจมกับเกียวมันนี่เขาหวานเขา
เกี่ยวมาแล้ว
อืม
นาเขาหวานอยู่ในอันนั้น
อืม โอ้ยพี่น้อง กะมื้อนี้ทางสาวมีนาได้มาแต่เฮือนซาวต้าเนาะก็เลยแวะมาหาทางทาแม่เพิ่นเนาะพี่น้องก็มาถามเพิ่นนี่แหละเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่เนาะ ก็ เฮิงแล้วที่ว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เลย กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องสาวมีนา Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้ก็ฮอดเฮือนมันที่หิมห้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นก็อยู่เฮือนเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง โดยเดี๋ยวสิไปทักทายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ทางถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นก็อยู่พุ่นแล้วเนาะมากับบ่าวจิตเพิ่นเนาะพี่น้องสาวนั่นก็มีอยู่ผู้สาวสองคนน่ะยืนทะเลออยู่ <laughs> เพิ่นมาหาคนเกี่ยวข้าวเนาะ ไปทางไหนมาทางใดอันนี้นะฮะ
ไปชาย
สบายดี
สบายดี
สบายดีโดย ปลดออกหน่อยกว่านั่นก็ได้เนาะ
อ้าว
เป็น คนในบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นมาลินน้ำทางสาวมีนาเคินกล่องเลยบัดนี้ <laughs> เกี่ยวข้าวแล้วบ่ถึงเจ้านะ เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้โดย วันละ200,000 200,000น่ะลีคนบ้านข่อยจ้าง
มีนี่เลย
น่ะ คนละ200,000เนาะ200,000สิไปเลยมื้ออื่นนี่ <laughs> แต่ว่า200,000ก็สิไปอยู่ แต่ว่า100,000บ่ไปแล้วเนาะ100,000นี่มันแดดแฮง อ่าน น้อยน้อยก็น้อยแดดเนาะวะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะไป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 ทางไหนสมเจ้านะ อ๋อไปป้าบ่ เพราะว่าบ่มีห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะโดยโอเคโอเค เพิ่นก็อายกล่องเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยสวัสดี นี่ก็เป็นบ้านของน้องมีนาเองเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าว
เอานกตัวนกเบี้ยหนุ่มโรไหม
สบายดีวะจิต
ไปเตี้ย
สบายดีสบายดีเนาะ
มุรปูดิ
หิวข้าวแห้งวะ
บ่ได้หิวมันเหงาแหละเนาะ
แดดแห้งอะไรจะรอเนาะ
กินมาแต่เฮือนสาวตาเพิ่
ออกมากะ
เดี๋ยวเราดูตากิเชีย
นแต่มันมี
กินหน่อไม้ทำไมเพิ่นก็แกงหน่อไม้อยู่
มีกินทำไมบ่
แม่น
ไป
ไปเบิ่งไป
ทางนั้นกินทำไมทางนี้กินทำไมปาน
เพิ่นทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นพ่อสบายดี
อ่ะสบายดี
คือมืดแท้เนาะ
โอ้
อยู่พังนี่ก่อนเนาะ
พี่มา
ทำไมเขาคือใส่เสื้อสี คือกันเลยเนาะพี่น้องทางลูกสาวเนาะนัดกันมาจากมื้อนี้สบายดีแม่
สวัสดี
บ่ได้ไปหาคุจิรอบ่
บ่
เป็นอะไร
ไปมัน
มัน
เกี่ยวข้าวบ่
บ่ได้เกี่ยวแล้วข่าวของมันอันนั้นเด้
เออพอดีเลยมื้ออื่นนี่เขาเกี่ยวข้าวนี่
มันแห้ง
ออกนะออก
ออกหน้าบ่
เบิ่งไก่เขา
เบิ่งไก่กินข้าวแล้วอยู่แนเฮา
ข้าวฮอดใช่เลยซ้ำบ่นากระเจ้านี่
เออชำมันละ
ทำนี่น่านะ
อีกเฮิงบ่
ยังหึงแล้ว
เติบแล้ว
เดือนหน้าพุ่นได้เนาะ
บดทงบ่แม่
เดือนสิมาเนาะ
หมดทงเลยพรีพร้อม11
11คือกำลัง
งามอยู่บ่เขานะ
11ก็ งามอยู่แล้วเขาก็
เขาตาย
ตายเขาจ้ะ
โอ้ตายช่องไห้พู
ไพ่ใหม่แบบคือไพ่ใหม่
บ่เขางั้นไผก็ลบปีนี้ใส่เขางั้นนะแม่นหั้นแหละ
ของงั้นก็เป็นของงั้น
แต่ว่าเขาดอแบบเขาดอแบบอันนี้แบบนี้
เขางันก็เขา 11 หันมันบ่ได้เป็นแล้ว
ซึ่งเขาสิได้ลองเบิ่งเป็นเม็ดเข่ามันจึงได้
เนาะ
ตอนมันนั่นค่อยเบิ่งกัน
ถ้ามันเดืองมือติ
ตอนมันพอแล้ว
ตอนมัน
ยังทันได้ออกบ่
ออกหมดละ
นะงามอยู่แล้ววะ
ออกแล้ว
งามจะได้ อย่างเงี้ยมา
เพิ่นว่าของงานบ่เป็นใช่ ของงานเป็น
แม่นเขางั้น
11บ่
เอาไปใช้ของงานเนาะ
เดือน12 ได้เกี่ยวหั้นนะเขา
เจ้าบ่ใช่บ่
โอ้นั่น
ยังนะ
บ่ใช่ของงานบ่ใช่บ่
อันนี้ เขางันดูเขาว่า
ออกกลาง
เขางั้นยังเขาเอิ้นนะ
มันก็เอากลางก็ละเอียดนะใส่
เขา10ช่อง
ว่าเขากลางนี่ว่าเอาบ่ทันมันเนาะก็สิใช้ของงานน่ะนะ
งั้น 12เด้ แม่นหั้นแหละ
เดี๋ยวช่องพุ่นละสิจะได้เกี่ยว
ทางนั้นก็อยากใช้ทางนี้ก็อยากใช้มันก็เอาบ่ทัน
อันนี้หัน
ตรงนั้นตรงนี้แน่
ยันสุกพร้อมกันติ
พร้อมกันนะ11นะ มันกลางเลย ก็ใช่มันบ่พร้อม
เธออีลาไปใช่
พุ่นไปเลย
พูดเป็นเรื่องเป็นที่ว่าลง
11
พอดีแล้วไปเกี่ยวเขาหน้าเขาแล้วก็มาเกี่ยวอยู่พี่เนาะ
<laughs> นาเนี่ยจินอะคือลายเลยสุกฮะ
โว้เนาะมันก็ลายเติบเลยเนาะวะ
หวานนั้นบ่
ตัวหวานน้ำแน่ตัวดำน้ำแน่
ก็หวานฮะ
หวาน
ไปแล้วเนาะ
ดำ
สบายเนาะ
มาแวะดินทำแต่พ่อแต่แม่ก่อน
หาคนเกี่ยวข้าวเลยนะเนาะ
ได้ขึ้นมา
หาคนเกี่ยวข้าว
หาคนเกี่ยวข้าวแล้วเนาะมาซอยได้เนาะมือนี่บ่ได้แล้วมือนี่
บ่ได้ก็มื้อเดียวนึงก็ให้หาเลยเนาะ
โอ้เนาะ
ลงก่อนจังนี้ก็ได้บ่ซั่น
ลงพร้อมกันนั่นเดี๋ยวมาสีแล้วไว้เนาะ
ทางว่าอยากให้ลงก่อนจังนี้ที่ อยากให้ลงก่อนจังนี้
เอาเนาะ
เออ
บางที่ก็หน้าอยู่พุ่นแล้วก็มาอยู่พี่เห็นได้สะเนาะยันวะจะสิเกี่ยวไว้บ่ผู้เดียวเจ้า
บ่ไหวก็ไว้นั่น
ไว้ก็ไว้เอานี่เนาะเห็นได้สักเป็นมากนี่
เออเป็นมากเลย
เนาะพี่น้อง
หอยลากมาหั่นแหละ
เป็นมากเลย
เฮาจับรถไถได้ก็สิลาก
ขอลากไปเลย ไปนั่งเพื่อนผู้
คุณนั่งอยู่ในไปกินข้าวเนาะ
ไป
กินแกงหน่อไม้ให้นะ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้บ่เจ้าก็ได้
บ่แม่พูนแกง
น้าสาว น้าสาวแกงดิ
ให้เราเนี่ยจะไปแกงแบบนั้น
เช้านี้ เช้าเขา
หากนมาแต่หน้าบ่
ไปหาเราแผ่นไปเช้า
ไปหากับอันนางลา
แผ่น ดอง
ไป
ไปหาดี
เราก็บ่ได้ซื้อทางสาวมะนาวก็บ่ได้ซื้อหยังมาพี่น้องเอ้ย
โอ้
มีแต่ขนมมาได้ให้อีหละ
มาแล้ว
เนาะ
กินรอดแล้วมือ10,000
มือ10,000
เดี๋ยวนี้มือหนึ่ง10,000แล้ว
เก่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ซื้อขนมมาฝาก
เออกินอยู่แห้งแล้วเขาบ่ปานใด
ไป อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของสาวมีนาเนาะพี่น้อง
ตอนค่ำเอาอีก
กินนั่นก็มีแห้งดิ
สภาพเพื่อนก็โอ้ยไปหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พุ่นแหละนี่ก็ได้ อันนี้ก็ก่อแต่หึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก่อขึ้นแต่บ่ได้ทราบหั้นนะ เพราะว่า เงินเฮาก็บ่เพียงพอนำแน่เนาะพี่น้อง ปกจัดก็ไปเบิดพู้
ไปหมดแล้วเพิกแล้ว
<laughs> ไปหมดแล้วพุ่นหึงเนาะตั้งโอ้ยได้แล้ว10 ปีแล้วพอเนาะ
โอ้ได้แล้ว
10 15 ปีพุ่นเนาะพี่น้อง
เป็นใหญ่
ตั้งแต่สาวมีนายังน้อยๆเนาะพี่น้องตั้งแต่สาวมีนายังแดงๆพุ่นแหละทางทำแม่เพิ่น ใส่ปากกระจาดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ และมีเงินมีเงินมีทองพุ่นแหละเนาะพี่น้อง
บัตรคือปลามาอยู่แล้ว
ก็อยากได้คือโมคือครูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
มีกระเบียงเปิดด้วยคือปลา
อันนี้ก็ได้ก่อนี่ก็ เงินของสาวมีนาหาตั้งแต่ อยู่ไทยพุ่นเนาะพี่น้อง อยู่ไทย ก็ได้ซำนี้ก็โอ้ยภูมิใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้ ก็ขึ้นแบบนี้พอได้อยู่ ตารางตะลิงเนาะพี่น้องเนาะ ห้องครัวเฮาก็ได้ โอ้ย <laughs> ห้องครัวก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะกับ ว่าหั่นแหละถ้าแม่เพิ่นนึ่งข้าวก็ตากแดดตากลมเมาเวลาฝนก็ เพิ่นก็เอาเข้าไปข้างในอยู่ห้องพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เจอข้างใน
แม่น
นี่ก็
และบล็อกที่ว่าอ้ายฮัก เพิ่นสั่งมาเนาะพี่น้องก็ยังคือเก่า
500บ่วะ
แม่น 500แม่น
500ก้อนเนาะ 500ก้อนพี่น้อง
ก็ยังคือเก่าเพราะว่า
ว่าเอาบ่มี
งบบ่มีเนาะพี่น้องเนาะคือว่าหั้นแหละทางสาวมีนาก็ มีลายทางลายแนว
มันหลายแนว
แม่นเงินเดือนเฮาก็มันบ่หลายหั้นนะพี่น้อง
ออกโพดพี่น้องเอ้ย
เพื่อนของสาวมีนาก็ได้พุ่นแหละ
ว่าได้เงินได้คำก็อยากช่วยอ่ยู่พี่น้องเนาะ
แม น
คือเห็นในแต่หาทางเฮาเองก็ยัง ขมุกขมุมคือกัน
แม่น พุ่นแหละท
เรื่อยอยู่ เนาะคันว่ามีเงินมีคำก็อยากเฮ็ดให้อยู่
างน้องสาวเพิ่นก็ยังน้อยอยู่ยังหาเงินบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเลย <laughs> แต่ว่ายังภูมิใจแต่ว่ายังมีหาน้องสาวแล้วก็น้องชายเนาะพี่น้อง
มีสาย
น้องชายกับอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องอยู่บ่อนที่ว่าสาวมีนา
อยู่ทาง
เฮ็ดงานพุ่นแหละเนาะก็ นั้น ฝากให้เท่าพ่อเท่าแม่ก็เดือนละ 2,000 เนาะพี่น้องพอได้ ค่าอยู่ค่ากินค่าปรุงค่าไผ่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอีกได้หลายกว่านั้นก็บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเงินเดือนทางน้องชายก็ประมาณ 6,000 บาทเป็นเงินบาทก็ 6,000 7,000 นี่แหละ แต่ละเดือนเพิ่นก็ไปต่อบุงต่อบัตรสปุงสปอร์ตอีกเนาะ ก็ยังเหลือบ่หลายเนาะพี่น้อง เฮ้ย ได้ว่าจิต ไปหมดแล้ว
ยามฝนเนาะยามฝน
ยามฝนก็สาดเนาะพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีบ่อนอัดหั้นนะ
มาอัดดีๆแล้ว
แม่น
มาทางนั้นกับเขามาทางนี้กับเขา
แม่นเข้าได้ทุกที่
คุณแม่พี่น้อง
เป็นได้
พูดแล้วบัดมีเงินมีคำเนาะ
ตอนเจ้าไปนอนนะ
ฮะ
เจ้าระแวงอยู่บ่ย้านอยู่บ่ เพราะว่าเนาะ มืดในพี่น้อง
ก็นอน
ไฟฟ้าอยู่เทิง ก็ใส่บ่ได้เนาะ
ไปอยู่เทิงกับบ่มีมีแต่ทางลม
แม่น เวลามาเห่านี่จะเฮ็ดอะไร
คือ
เอาผ้าห่ม <laughs> คลุมหัวแล้วติ
ถือว่ายังหลายอย่างเติบพี่น้องเอ้ย
โดยยังหลายอย่างอยู่
ยังหลายอย่างเติบ
แม่น
ในเรื่องเฮือนเนาะแต่ก็พุ่นแหละ ก็สิช่วยๆกันเนาะกันว่ามีก็สิช่วยเพิ่นอยู่
โดย
ช่วยทั้งน้องทั้งหนุ่มผู้ที่ว่าเพิ่นหาเงินหาคำนำกันว่ามี
แม่น โดย
เนาะกันว่าบ่มีก็ส่ำที่เราช่วยได้นี่แหละ
แม่นแม่น ยิ่งดีว่าเจ้ามีหน้าหาเงินหาปีได้หยังแน่บ่จิตเจ้าถามอยู่บ่ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สาวมีนาหมด5 ปีเนาะพี่น้องได้ส่ำนี้ก็ภูมิใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็เป็นของสาวมีนาบ่จิต ไฟฟ้าก็เป็นของสาวมีนาเงินที่หามา ประหยัดอลีรอเนาะพี่น้องขนาดประหยัดชุดๆแต่ว่าได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย
ก็ ปีแต่ก็คือว่าแน่แหละทั้งแต่พอเราอ่อนแอเด้
แม่น
แต่พอเราเจ็บเด้
โดย
กัน5 ปีก็ตามว่าหามาแล้วมาเหมาะใช่นี่ก็สิได้อยู่แล้วพี่น้องแต่ว่า
โดย
มาเราบัดเจ็บเป็นอยู่นู่นไงกินยาตลอดมันก็เลย
แม่น
คือทางชาติเรามันเลยบ่ได้เนาะ
5 ปีได้ส่ำนี้ก็ภูมิใจแล้วพี่น้อง ได้น้ำก็เป็นของสาวมีนาไฟฟ้าก็เงินสาวมีนา แล้วก็เฮือนก็เป็นเงินของสาวมีนาเนาะพี่น้อง
ไปดิ
รถไถน้ำแน่ <laughs> หลายอย่างพอสมควรเนาะพี่น้องแล้วก็ทางน้องสายเพิ่นก็หาก็ไปไทยปีนี้เนาะก็ได้ใจใช้จ่ายนำเพิ่นหันแหละเนาะเอ้ยใช้ห่อนแท้ปิดนึกว่าตัวทัดนะเนาะ
เจอจะจูเอาวิเขา
ปิดนึกว่าตัวทัดนะคือมืดตื้อๆแท้โอ้เพื่อนก็หกปันยังวะ
แล้วเนาะเฮือนคนเนาะ
เนาะ
เออ
เนาะเฮือนคนก็หกนี่แล้ว
ของเครื่องใส่หมดติ
อ๋อก็อยู่นำคนนี่เนาะหกกัน
อ้าวเนาะ
เนาะ
อยู่นำคนหั้นแหละเนาะก็
คนอยู่เนาะ
คนอยู่มันก็ฮบกันหันแล
เครื่องข้องใช้ดิ
ว
แม่นเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังนะแกงหน่อไม้โอ้บ่จิตเบิ่งแน่
กินได้บ่นี่กินคักๆเพื่อนสตาร์กิน
แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องปลาแห้งโอ
เป็นยัง้
ยกินหลายๆเด้อมากับเขาเฮือนนำนี่
เจ๊
หกเดือนรอเฮือนก็ได้
บ่เหือนเนาะ
โพดโพเนาะพี่น้องเนาะใส่
นะ
เสาหละเพิ่นเด้ขนมเก็บให้เพิ่นแน่
เก็บขนมเลย
บลินเนี่ยนะ
ปรินบ่
เลย
มัดมือ
หมดมือหมดคืน
จะกินบ่
กินอยู่ข่อยนะข่อยหิวข้าวอยู่กินเฮือนเสาตามันเผ็ด
กินเด้อ
กิน
อันนี้กิน
เพราะว่า
ช้อนเถอะ
ตำมะฮุง
ตำหุ่งเพชร
ตำเองละตำเองเผ็ดเองละ
เนาะ
กินบ่ได้เองบัดนี้
แต่ว่า
ตับเองว่าใช้มือพริกไหล
แกงหน่อไม้ก่อน
ก็จะกินแต่
แน่หน่อไม้เพิ่นน่ะหน่อไม้ไร่ได้นี่
พอกินปิ้งปลา
กินอันนั้นกบ
มาแล้วไหมเหรอ
น้ำมันก็กินได้อยู่บ่
กินเลย
กินได้ทำเจ้านะ
ไปกินข้าวเลย
กินจ้ะ
กินได้ไหม
กินกบเลยค่อย
กินกบ
เฮ็ดลาบไม่เท่าเฮ็ดลาบกินบ่
แม่ยายเห็นแล้วก็
ลูกเคยเจ้านะติดใจเจ้าเฮ็ดอัวให้บ่ตะกี้หั่นน่ะ
<laughs> แช่ไปแล้ว
แซ่บเพิ่นน่ะ
เขาบอกให้เฮ็ดเฮ็ดบ่
เฮ็ดบ่เป็นเฮาน่ะจักเฮ็ดแนวใดบ่คือทาแม่ชี้มือทาแม่แล้วแซ่บลูกเคยแล้วติดใจละ
แช่ไปแล้ว
แซ่บเพิ่นว่า
นี่ตาเด็ดบ่
ตักแรก
บอกให้สาวมีนาเฮ็ดอยู่แต่ว่าสาวมีนาเฮ็ดบ่เป็นแบบนี้นะแต่ว่าแกงกิงแล้วได้อยู่แล้วพี่น้อง
หัวจิงไข่ หัวจิงไข่
ผู้เฮ็ดเป็นบัด
เทียมเนาะ
ผู้เฮ็ดเป็นบัดสั่งผู้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ที่ได้อยู่พี่น้อง
ฮะเฮ็ดได้อยู่บ่คือสั่งสาวมีนาซะเนาะ <laughs> โอ้ยสร้างเป็น
ได้อยู่ แล้วมีเวลาเนาะ
หมกพริกก็บ่ต้องตำก็ได้
เห็นปะ หัวเทียมไหมหน่อยหัวเทียม
ผักเทียมแล้วก็
หัวจิงไข่
หัวชิงไข่ หมกพริกตำใส่
เอาพริกตำเนาะตำให้มันกันแล้วก็เกลือเป็นนัว
มื้อ
ซาวจะกันบ่
มื้อบ่ต้องตำก็ได้พริกตัดเป็นท่อนเป็นท่อนลงพริกดิบ
จังแซ่บติ
แซ่บไหม
ให้คัด ตัดคือจะตัดอันนั้น
แล้วก็
คน
ดอก
มันใหญ่แต่ได้ฉันแซ่บแต่มันน้อยก็แซ่บ
ไทยแล้ว
เนาะมันใหญ่แบบ
ไม่ได้บ่ตัวน้อย
ทำนี่
น้อยๆก็แซ่บซำนี้ตัวใหญ่แค่นั้นมันมัน
ไม่แซ่บติ
มันแน่
อืม
เนาะ
เจ้านอนอยู่พี่บ่
นอนใช่
นี่เงิน
บ่แล้วเนาะเฮือนใช่เฮือนนี่นะ
ยันว่า
มันสิเมื่อยอยู่
โอ้ยสิเกี่ยวเข่ามื้ออื่นนี่โลด
ยันว่าที่เราก็ให้พ่อจะไปช่องมือพร้อมกันไป
จงอยู่พุ่นบ่พร้อมกันไปบ่ว่าอะไรบ่จิต
จะไปช่องมือช่องมือแล้ว มื้ออื่นเป็นชิว่าสิพร้อมมันจะไปส่ง
ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่อยว่ากันใหม่ เอิ้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินนะกว่าเจ้าก็ได้เนาะกินแต่ผู้เดียวอะ
มาพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินปิ้งปลา
คือบ่กินแน่
เกียงทำไม
เกียงน้ำใหม่
เขานะ
เนี่ยเขา
แน่เขาทำไมนะ
ไม่หักกินไม่กินนี้พี่น้อง
ลืมเอาติบข้าวเจ้ามาโอ้ข้าวเรางามเลยบ่จิต
อืม
เนาะขาวเลย ขาวสวยเนาะพี่น้อง
อืมเอาเลย
เดี๋ยวนะ
ส่งเขาส่งบ้าน
แซ่บ
ชงอยู่บ้าน
ส่งนะ
นาเขาอยู่ทางพี่ไปชงอยู่บ้าน
นะทางไหน
ฮู้จักอยู่บ่นาน่ะ
มาชวนพ่อกับแม่บ่
เขาไปบุญจากไหน
ชวนพ่อกับแม่ไปบ่
อืม
แม่น
อืม
เดี๋ยวไปจักแน่
บ่แต่ว่าตอนแม่เรา
เอ อยากเวียกบ่แม่อืม
ให้ ยักเวียกอยู่บ่ค่ะ
ได้ยากได้ยากนะให้พอจะเยอะ
เออยันว่าเนาะ
<laughs>
ให้ถ้าพ่อไปส่งแล้วพ่อก็มาอยู่เฮือนหั่นบ่
อืม
อ๋อหน้าคอยอยู่แถวชิโน่ฮู้อยู่บ่ชิโน่นะ
ฮูแต่ชโน่น่ะก็ฮู้
อ๋อ
ก็ฮู้แล้วชโน่รุ่นน่าจะอยู่ทางไหนเนาะ
เดี๋ยวชิโนจักเยอะเนาะ อืม
น่าจะไปทางไหนทางไหนแค่ฮู้เนาะ
เออถ้าแม่เพิ่นยังบ่เคยได้มาเนาะบ่จิตเนาะ
เออ
ยังเลยเนาะ ยังเลยเนาะแม่เนาะ
ก็บ่เคยเห็น
เฮ้ยนาเฮ้ย เคยไปเที่ยวนะแม่
เนาะยังเนาะปีนี้แหละปีแรกเลยแหละเนาะแหกมานเข้าเต็มเล้าปีนี้วะ
อืม
เนาะ
ให้
เอ้า
เขางามใช่ติ
แหกเขางามอะมือเดียวกันเลยเนาะ
เขาหวานเนี่ยจังเขาแหละ
เขาวานละ
ถ้าทำมาโจมกับเกียวมันในเขาหวานเขา
เกี่ยวมาแล้ว
อืม
นาเขาหวานก็เลยวันนั้น
โอเคโอเคบ่จิต
มามามาพี่น้องกินข้าวมา
สบายดีอ่ะสิจบคลิปก่อนบัดนี้
อืม
สบายดีแม่
สวัสดี
พอได้ค่ะ เป็นอะไรเจ็บไข้นะ
อ่ะ สบายดี
เศร้าไว้แน่
ให้มันเช้าซะ
<laughs> ให้เศร้าซะเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสามีนาขอตัวจบคลิปกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าสนุกเลย มึงจะเปลี่ยนอะไร
สิกินข้าวกินน้ำอยู่จักหน่อยก็คือสิได้เมื่อเพื่อนเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็เป็น มือลงไหนาเนาะพี่น้อง <laughs> เกี่ยวข้าวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยต้นกล้วยทำแม่เพิ่นก็งามแฮงอันนี้เพิ่นปลูกเนาะพี่น้อง กล้วยยังก็คือเอิ้นอันนี้นะ กล้วยสก <laughs> กล้วยหวานบ่หรือว่ากล้วยหยังเนาะพี่น้องกล้วยเท่านี้บ่กล้วยเท่านี้อยู่พุ่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทางสามีนาแล้วก็บ่จิตเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ทางสาวมีนาเอง ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็เข้ามาเบิ่งของคลิปของสาวมีนาให้จบให้ทั่วเลยเด้อเนาะพี่น้อง โดยทางสาวมีนาเองขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย